มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน พระมหาไพรวัลย์เปิดใจ แกงพระบาปจริงไหม ยันแค่วิธีสอนต่าง เมื่อเวลา 13 นาฬิกาของวันที่ 3 กันยายนที่วัดสร้อยทอง พระมหาไพรวัลย์ได้เปิดใจ ถึงการสอนธรรมะให้กับกลุ่มคนวัยรุ่นในปัจจุบันนะคะ หลังจากเกิดกระแสบนโลกออนไลน์ หลังจากที่ไลฟ์ผ่านทาง Facebook นะคะ พระมหาไพรวัลย์กล่าวว่าอยู่ๆอาตมาก็เป็นที่รู้จักกว้างขวางในโลกออนไลน์ ในกลุ่มวัยรุ่นสมัยนี้ เพราะเกิดจากอาตมาได้นำรูปที่มีคนใส่เสื้อสีส้ม เดินสวนกับพระสงฆ์และใช้แคปชั่นเป็นภาษาวัยรุ่น ทำให้เป็นที่สนใจในโลกออนไลน์ และหลังจากนั้นก็นำรูปสาวประเภท2ที่แต่งชุดคล้ายกับปลากัดที่ไปทำบุญก็แซวเล่นกันปกติ หลายคนก็ชอบใจ และหลังจากนั้นอาตมาก็โดนแกล้งมาเรื่อยๆ จนติดเทรนด์ทวิตเตอร์ หลายคนสงสัยว่าแกงอาตมาจะเป็นบาปหรือไม่ ถ้าสำหรับอาตมาแล้วไม่เป็นบาป เนื่องจากอาตมาไม่ถือโทษโกรธเป็นเหมือนอโหสิกรรมให้ เพราะอาตมามองว่าคนเราเกิดมาต้องอุทิศตน ซึ่งอาตมาอุทิศตนเพื่อให้ความสุขกับทุกๆคนก็ไม่ถือโทษโกรธอะไร พระมหาไพรวัลย์กล่าวค่ะ สำหรับสาเหตุที่เอาวิธีนี้มาสอนแล้วก็ให้ธรรมะกับวัยรุ่นในสมัยนี้ก็เพราะว่า อาตมาเองมองว่าอาตมาไลฟ์สดสอนธรรมะมีคนดูแค่ 20 คนก็ไม่รู้ว่าธรรมะที่สอนไปได้เข้าใจและนำไปปฏิบัติหรือไม่ แต่ปัจจุบันไม่มีใครชอบฟังธรรมะที่จริงจังเป็นเวลานาน ยิ่งวัยรุ่นสมัยนี้ไม่ชอบให้ใครสอน เขามักจะเรียนรู้ด้วยตัวเอง เราจึงใช้วิธีการพูดคุยแบบสนิทสนม เข้าถึงง่ายและสอดแทรกธรรมะให้กับกลุ่มวัยรุ่นที่เข้ามาฟังไลฟ์สดได้ฟังกัน ซึ่งมันก็ได้ผล วัยรุ่นชอบ ได้เรียนรู้ ได้ธรรมะด้วย ส่วนที่มีอีกกลุ่มหนึ่งที่มองว่าพฤติกรรมของอาตมาอาจจะไม่เหมาะสมหรือไม่นั้น อาตมาเองไม่ได้มีพฤติกรรมที่ไม่สำรวม หรือว่านั่งกินหมูกระทะตอนกลางคืน แต่อาตมามีวิธีการสอนที่แตกต่างกันไป มองว่าการสอนธรรมะของเราสามารถเลือกวิธีการเรียนรู้ได้ ชอบแบบไหนก็เลือกเรียนรู้แบบนั้น อาตมาเองไม่ได้นั่งขำตลอดเวลา ช่วงเวลาที่ไม่ได้สอนธรรมะ ช่วงเวลาปกติอาตมาเองก็เหมือนปกติ หรือถ้าหากว่าอยากจะให้สอนแบบจริงจังอาตมาก็สอนได้ แต่ต้องดูกลุ่มคนที่เรียนรู้เท่านั้น ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ